สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ
ต่อเนื่องความมันจากเมื่อวานนี้ หลังจากที่ทีมแซบเสด็จได้รังแกเด็กจนทำให้ชนะไป และได้ขโมยหีบทองคำจากทีมนางฟ้ามาได้1หีบ วันนี้มาดูกันครับว่าทีมไหนจะสามารถคว้าชัยในวันนี้ไปได้
เอาจริงๆถามนิดนึงดีกว่าแซบเสด็จเมื่อวานนี้ได้ไปกี่เหรียญ
ก็ไม่ต้องอะไรมากอะค่ะ ก็คือว่าสามารถแบบเอาเงินไปซื้อที่แถวอ่างทองได้อะค่ะ
เฮ้ยเอาเงินไปซื้อที่ที่อ่างทองแล้วอีนี่จะไปอยู่ไหนอะ
ไปไม่เป็นเลยบอกขอพื้นที่เล็กๆให้ผมได้อยู่ตรงอ่างทองบ้างเถอะนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้พี่เอมาอยู่ชัยนาท
ไปเลยครับเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าไปเลยครับ
เอาละครับแน่นอนวันนี้ทั้งสองทีมต้องมาเริ่มต้นแข่งขันกันก่อนที่จะประกวดร้องเพลงนะครับกับเกมแจ้งเกิดของเราก่อนเลยครับ
กติกาเกมกรรมการใบ้ชื่อศิลปินนั้นก็ง่ายมากๆ โดยที่กรรมการของเราทั้ง 3 คนจะเป็นคนใบ้ชื่อศิลปิน ซึ่งมีเวลาให้ชื่อละ 20 วินาที และทีมแซบเสด็จจะต้องส่งตัวแทนมา1คน แต่ในเมื่อทีมผู้ใหญ่เจอทีมเด็ก เราเลยต่อให้แก๊งนางฟ้าออกมาช่วยกันตอบทั้ง 5 คนเลย
20 วินาที เริ่มครับ
เป็นผู้หญิงร้องเพลงเกี่ยวกับโทรศัพท์
ยินดี
ถูกต้องครับ ภาพต่อไปครับ
เป็นฝรั่งผู้ชายที่มี
ที่นักร้องผู้หญิง
ค่ะ
ถูกต้องครับเอาต่อครับ
สั้นเสมอหัวสั้นเสมอหัว
จ้าใบเตยสยามสยาม
สั้น
ถูกต้องครับ
ร้องเพลงที่เป็นคนเหนือเป็นคนเหนือ
คนลำพูนคนลำพูน
คนลำพูนที่
กระแตแล้วเพลงหนอนนะเพลงเกี่ยวกับหนอนนะเพลงเกี่ยวกับหนอน
หนอนหนอนหนอน
สับปะรดสับปะรด
สับปะรดจริยา
ถูกต้องครับ
คนใต้คนใต้ผู้ชายตัวใหญ่
ๆเป็นทหารด้วยลูกเป็นทหารด้วย
เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ
สองพยางค์
เร็ว
สองพยางค์
ขอนไม้อะขอนไม้
อะไรอะไร
พูดลูกพูดอะไรอะไร
พูด เอ่ยชื่อมาเลย
ไพบูลย์สะทร
ไม่ใช่ลูกจะหมดเวลาแล้วเร็ว
คนใต้อะผู้ชายอะเป็นทหารนะลูก
ตัวใหญ่ๆที่ร้องเพลงเกี่ยวกับขอนไม้
และนางฟ้าตัวน้อยๆจะตอบได้ทันเวลาหรือไม่เรามาเอาใจช่วยกันครับ
เกี่ยวกับขอนไม้
หมดเวลา ไม่รู้จักกันลูกบาวีบาวีไม่เป็นไรครับทำให้ทีมของ แซบเสด็จชนะไปก่อนในเกมนี้ แซบเสด็จชนะเด็กอีกแล้วนะครับวันนี้จะให้ใครร้องก่อน
ให้น้องร้องก่อน
ให้น้องร้องก่อนนะครับอ่ะแต่มาถามก่อนว่าวันนี้ใครจะเป็นคนร้องตัวแทนของน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นจะเลือกร้องเพลงอะไรคะ
รวมพลคนลูกทุ่งค่ะ
ว้าวอยากเลือกใครทีมนู้น
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะเอาเบอร์ 1ละกัน
กระรัดนะลูก พี่ใหญ่ของทีมกระรัดจะร้องเพลงอะไรลูก
สาวนาสั่งแฟน
ว้าว
เอาเป็นว่าช่วงหน้าสนุกแน่ใครจะชนะสักครู่เดียว